สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรมาครบ3ตัวบนนะครับเทียบชน2สูตรนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ทั้ง2สูตรเลยนะครับที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับเผื่อท่านใดสนใจอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทาง ก็สามารถเข้ามารับชมได้นะครับ แต่ก่อนจะไปดูแนวทางทั้ง2สูตรก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ มาดูวิธีการคำนวณทั้ง2สูตรนะครับ สูตรที่1นี้จะใช้หลัก10บนบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้งบวก10หน้าครั้งที่1บวกหน่วยหน้าครั้งที่2บวกร้อยท้ายครั้งที่1บวกร้อยท้ายครั้งที่2 4ครั้งนะครับบวก10ท้ายครั้งที่2ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก2บวก1บวก2บวก2สูตรที่2ในหลัก10บนบวกหลัก10ล่างบวกหน่วยล่างบวกร้อยหน้าครั้งที่1บวกหน่วยหน้าครั้งที่1 3ครั้ง บวกร้อยท้ายครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้งบวก1คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก2บวก2บวก2นะครับ แต่ละสูตรจะมีตัวเลข5ตัวนะครับมาครบ3ตัวบนนะครับมาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำเอาไว้นะครับ งวดแรกนะครับเนี่ยสูตรที่1คำนวณได้3 5 6 8 0 5ตัวนี้นะจะมาครบทั้งหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยนะครับบางครั้งเราดูสูตรเดียวเราก็อาจจะตัดสินใจเลือกไม่ถูกนะครับผมก็เลยเลือกสูตรที่2เอามาเทียบชนนะครับสูตรที่2เนี่ยคำนวณได้3 4 6 8 0เราก็มาดูนะครับตัวไหนที่มันเหมือนกันนะครับนี่เลข3เลข5ไม่มีก็ข้ามไปนะครับเลข6เลข6เหมือนกันนะครับเลข8เหมือนกันเลข0เหมือนกัน งวดแรกเนี่ยตัวเลขจะเหมือนกันอยู่4ตัว3 6 8 0นะครับ3 6 8 0ใน4ตัวนี้ก็จะมาครบนะมันออก606ดังนั้นมันจะมีตัวเลขเพียงแค่2ตัวนะครับ เพราะว่าหลักร้อยหลักหน่วยเป็นตัวเดียวกัน ก็จะถูกนะครับ เอางวดถัดมานะครับ91246กับ90246มันก็จะมีเลข9เลข2เลข4เลข6งวดนี้ก็เหมือนกันอยู่4ตัวนะครับ9 2 4 6ผลรางวัลมันออก662ดังนั้นงวดนี้ก็จะเข้า2ตัวเหมือนเดิมนะครับในตำแหน่งเดิมเลยนะครับเนี่ย2กับ6งวดถัดมานะครับ35680กับ56802เลข3ไม่มีมีเลข5มีเลข6มีเลข8มีเลข0ผลรางวัลออก665นะครับดังนั้น เดี๋ยวได้5 6 8 0ออก665ก็จะเข้าเลข6กับเลข5นะครับ งวดถัดมานะครับ 91246 กับ 90246 ก็จะได้เลข 9 เลข 2 เลข 4 เลข 6 เหมือนกันอยู่ 4 ตัวอีกนะครับ 9 2 4 6 ออก 9 6 2 เข้า 9 เข้า 2 เข้า 6 งวดนี้มาครบ3ตัวเลยนะครับ งวดถัดมานะครับ 79024 กับ 34680 เลข 7 ไม่มี เลข 9 ไม่มี มีเลข 0 เลข 2 ไม่มี เลข 4 งวดนี้เหมือนกันอยู่ 2 ตัวนะครับ คือ 0 กับ 4 ผลรางวัลออก 044 ก็มาครบเลยนะครับ แต่เลข 4 มันเบิ้ลนะครับ เบิ้ล 10 หน่วยนะครับ งวดถัดมา 91246 กับ 12468 เลข 9 ไม่มีนะครับ เลข 1 มีเหมือนกัน เลข 2 เลข 2 มีเหมือนกันนะครับ เลข 4 เลข 6 ดังนั้นงวดนี้จะชนกันอยู่ 4 ตัว 1 2 4 6 1 2 4 6 ผลรางวัลออก 2 2 1 จะเข้า 1 กับ 2 2 ตัวนะครับ งวดถัดมานะครับ 1 3 4 6 8 กับ 3 4 6 8 0 มีเลข 3 ที่เหมือนกัน มีเลข 4 มีเลข 6 เลข 8 ดังนั้นก็จะชนกัน 3 4 6 8 ออก 8 4 3 นะครับ เข้า 3 เข้า 4 เข้า 8 ก็มาครบทั้ง 3 หลักนะครับ มาดูงวดล่าสุดนะครับ สูตรที่ 1 เนี่ย 6 8 9 1 3 สูตรที่ 2 3 4 6 8 0 เลข 6 ตัวแรก เลข 8 ตัวที่ 2 เลข 9 ไม่มี เลข 1 ไม่มี มีเลข 3 งวดนี้ได้ 6 8 3 แล้วผลรางวัลออก863นะครับ เข้าทั้ง3ตัวนะครับ สถิติย้อนหลังก็ถือว่าเข้าดีนะครับถึงแม้มันจะชน4ตัวนี่หลายงวดนะครับแต่มันก็มาครบ คราวนี้เราจะมาคำนวณตัวเลขงวดใหม่นะครับในงวดวันที่2มกราคมนะครับ มาดูสูตรที่1ก่อนเอาหลัก10บนเลข6บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง2บวก2ได้4บวก10หน้าครั้งที่1เลข9บวกหน่วยหน้าครั้งที่2เลข2บวกร้อยท้ายครั้งที่1เลข8บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่2 4ครั้ง3 4 12บวก10ท้ายครั้งที่2เลข3เท่ากับ6บวก4ได้10บวก9ได้19 19นะบวก2ได้21 21บวก8ได้29 29 30 31 31 41 41ก็เป็น44ได้เลข4เป็นเลขเด่นเลขแรกสูตรบวก2บวก1บวก2แล้วก็บวก2 4บวก2ได้6 6บวก1ได้7 7บวก2ได้9 9บวก2ได้11 4 6 7 9 1นะครับ สูตรที่1ได้4 6 7 9 1มาดูสูตรที่2สูตรที่2ในหลัก10บนเลข6บวก10ล่างหน่วยล่างบวก2บวก1บวกร้อยหน้าครั้งที่1เลข2บวกหน่วยหน้าครั้งที่1 3ครั้งได้0นะครับ บวกร้อยท้ายครั้งที่1เลข8บวก10ท้ายครั้งที่1ก็เลข8บวกหน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง9 9 18สูตรนี้จะบวก1คงที่นะครับ6บวก2ได้8 8บวก1ได้9 9ก็10 11 11บวก8ได้19 19บวก8ได้27 27นะบวก8 35 35 45 45บวก1 46นะครับ46ได้เลข6เป็นเลขเด่นเลขแรกสูตร บวก1บวก2บวก2แล้วก็ บวก2 6บวก1ได้7 7 8 9 9ก็10 11 1 2 3 6 7 9 1 3นะครับ ได้6ได้7ได้9ได้1ได้3ตัวเลขก็ ครบทั้ง2สูตรเราก็มาดูตัวที่เหมือนกันนะครับเลข4ไม่มีก็ข้าม เลข6เหมือนกัน เลข7เหมือนกันนะครับ เลข9เลข1ดังนั้นงวดนี้ตัวเลขจะชนกันอยู่4ตัวคือ6 7 9 1 6 7 9 1อาจจะมาตัวไหนใน4ตัวนี้ก็ต้องรอดูในวันที่2มกราคมเราถึงจะรู้คำตอบนะครับสูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น อาจจะเข้าต่อหรืออาจจะหลุดก็เป็นไปได้ทั้งสองทางอยู่ที่ใคร ชอบหรือไม่ชอบนะครับ ถ้าใครไม่ชอบตัวที่ชนก็อาจจะเลือกเอาสูตรใดสูตรหนึ่ง ไปเป็นแนวทางก็ได้ หรือถ้าใครมีสูตรมาครบ3ตัวบนก็อาจจะเอาไปเทียบกัน ดูนะครับ ถ้าใครชอบนำไปเป็นแนวทางไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับ โดยส่วนตัวก็ไม่ทราบเหมือนกันแหละว่ามันจะออกเลขอะไรนะครับ สูตรก็เป็นตัวเลขที่ผมชอบผมก็เลยเลือกมานะครับ สถิติก็เข้ามาไม่กี่งวดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ย้อนหลังให้ดู8งวดนะมันเข้าดีนะครับ แต่ในงวดที่จะถึงนี้ต้องรอลุ้นอย่างเดียวนะครับ เอาก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ส่วนสูตรอื่นก็รอดูในคลิปต่อไปนะครับยังจะมีสูตรมาครบ2ตัวล่างอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ